ในการวาดผัง UML นะครับ ซึ่งใช้ในการออกแบบและก็พัฒนาโปรแกรมนั้น เราสามารถที่จะหาวัตถุสำเร็จรูปมาใช้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการวาดวัตถุเอง โดยจะหาได้จากเว็บนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ส่วนของ Custom Openoffice Shapes นะครับ คลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ให้มาเลือกที่ UML Shapes ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ที่มีชื่อว่า UML Shapes นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อที่จะเอาเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ โดยการทำงานนั้นนะครับ จะทำงานผ่านทางโปรแกรม Draw นะครับ หลักการง่ายๆก็คือเวลาเราต้องการที่จะนำไปใช้งานใช่ไหมครับ ก็เพียงแค่คลิกเลือกที่ตัว shape ที่เราต้องการครับ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็คัดลอกครับ จากนั้นก็เปิดงานใหม่ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ คลิกที่ตัวชิ้นงาน คัดลอกนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาวาดรูปใหม่นะครับ ครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับ ในส่วนของการหาวัตถุสำเร็จรูปมาใช้ในการทำงาน เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวาดเองนะครับ